Philips สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักค่ะ อุปกรณ์จัดแต่งขนร่างกาย 7 in 1 กับ MG 3911 ค่ะ ใบมีดนะคะของตัวรุ่นนี้นะคะ จะเป็นใบมีดลับคมในตัวขณะใช้งาน ออกแบบมาเพื่อป้องกันรอยขีดข่วน และไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ใบมีดมีปลายโค้งมน เพื่อการสัมผัสผิวหนังที่นุ่มนวลได้มากยิ่งขึ้น มาพร้อมรองหวีเพื่อการจัดแต่งเล็มขนให้ถึง 4 ชิ้น มีขนาด 1 2 3 และ 5 มิลลิเมตร และหัวรองหวีสำหรับจุดซ่อนเร้นบอบบางเป็นพิเศษ 1 ชิ้น หัวการใช้งานเสริมสำหรับการตัดแต่งขนจมูก สามารถใช้ตัดแต่งได้ทั้งขนจมูกและขนหู ใบมีดสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ ตัวเครื่องชาร์จไฟเพียงแค่ 8 ชั่วโมง สามารถใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่องถึง 60 นาที และมีไฟแจ้งเตือนสถานะขณะกำลังชาร์จไฟ รุ่น MG3911 มาในราคาเพียงแค่ 1,790 บาท และรับประกันให้ 2 ปีเต็มค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจค่ะ สามารถช็อปได้แล้วนะคะ ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือช่องทางออนไลน์ได้ทุกแพลตฟอร์ม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ